คือวัดป่ารกฟ้าเนี่ย เป็นวัดที่ผมมีจิตศรัทธา แล้วก็รวบรวมเงินที่ผมมีอยู่ทั้งหมด ในชีวิตผมเนี่ย ไปสร้างโบสถ์เจ้าวาดเขาไม่ได้มาขอร้องผมแล้วครับ ผมเนี่ย เห็นว่าวัดเนี้ยเจ้าอาวาสปฏิบัติดี แล้วก็เป็นวัดที่สร้างมาเป็น100 ปี แต่ไม่มีโบสถ์จะใครจะบวชก็ต้องไปวัดที่อื่น ผมก็เลยไปกราบถามเจ้าวาดว่าท่านอยากได้โบสถ์ไหมท่านก็ดีใจมาก <coughs> กรรมการวัดก็อยากได้โบสถ์แต่วัดไม่มีพื้นที่ดินเหลืออยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยไปซื้อที่ดินข้างๆวัดที่เป็นบ้านของชาวบ้าน แล้วก็ทะลุกำแพงวัดไป และใช้พื้นที่ตรงที่ซื้อมาเนี่ย สร้างโบสถ์ ผมหมดไป 14 ล้านบาทนะครับ 14 ล้านบาทนะครับ เงินเนี่ย ผม ได้เพื่อนผมเนี่ยร่วมทำบุญด้วยหลายท่านนะครับ เสี่ยเกียกเจ้าของโรงสีที่ท่าตะโกนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมมากับผมเนี่ยร่วมทำบุญด้วย 3 ล้าน แล้วท่านสวเกชาศักดิ์สมบูรณ์เนี่ยรายใหญ่ๆนะครับ ล้านบาท แล้วก็ท่านรัฐมนตรีนภินทรนี่ ช่วยร่วมทำบุญด้วยล้านบาท นอกจากนั้นก็ ลูกน้องบ้างญาติมิตรบ้างนะครับ รวมแล้วเป็นเงิน น่าจะ 16-17 ล้านนะครับ แต่เงินผมเนี่ย 14 ล้าน ผมร่วมทำบุญไปนะครับ